ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ เรามาถึงที่นี่แล้วนะ แล้วก็ได้จองบัตรคิวนะฮะ บัตรคิวเป็นรอบบ่ายนะครับ ได้คิวที่ หนึ่งเก้าศูนย์หก เจ้าหน้าที่บอกเราประมาณ สิบ นาทีก็จะถึงในในช่วงบ่ายที่จะเข้าไปนะสำหรับผู้ใดที่จะมาคำชะโนดในช่วงนี้นะครับ ถ้าถ้าจะเดินทางมาแนะนำว่าให้จองออนไลน์ก่อนลงทะเบียนออนไลน์ในการเข้าไปเบิ่งเนาะนะทางทางเจ้าหน้าที่บอกเมื่อกี้ถ้าถ้าจองเข้าไปแล้วเขาจะได้เข้าไปก่อน
เดินเข้ามาปั๊บยกเลยครับบัตรคิวนะครับเขาจะมาทุบทันทีปั๊บเลยไหมด้านขวามือนะครับเขาจะบันทึกทันทีเลยนะครับแต่ละคนนะครับ
โอ้โห
เห็นไหมจำตัวเองได้ไหม
ครับอือหือ
สีไหนคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
สีเขียวสีเขียว
อ่ะอันนั้นก็ได้อ่ะ
อ่าโอเค ใหญ่มากสวยมากนี่
เชิญนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับเตรียมบัตรคิวให้เรียบร้อยนะครับ ครับสวัสดีครับเชิญทางนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับบัตรคิวนะครับหย่อนลงใน
กดยัง
ครับคืนให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
โอเค ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนหลายถ้าวันธรรมดาน่าจะดีกว่านะนะหรือว่าช่วงนี้ใกล้เลขออก <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ใกล้เลขออกคนก็เลยมาหลายนะ
เอาเองนะครับผม
โอเค เลขที่ตั้งแปดแปด
<laughs>
เสร็จภารกิจครับ เดี๋ยวเราย้อนออกไปรู้สึกว่า <laughs> หิวเข่าของกินคำชะโนดครับ เอายิบใส่ถุงเลย
นะครับเนาะ
อ๋อ
ช่วยกันช่วยกันสร้าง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 
เสาร์อาทิตย์คนเยอะตลอดไหมครับ หรือว่าวันธรรมดาก็เยอะ
มามามาได้ก็เยอะค่ะแต่ว่ามันก็ไม่เยอะแต่นี่ไม่
ใช่ใช่ใช่มันคืออย่างโมโหใส่ไปเลย <laughs> กินได้ใส่โหลด โอเค มา
ถ้าเธอเป็นคนตื้นนะครับ
ให้ถือบ่อ่ะขอบคุณครับ เรียบร้อยไปหาที่นั่งกินกันครับ